โรงเรียนสงเปลือยวิทยายน มันฝึกฝนอบรมการศึกษา วิชาการเด่นงานดนตรีการกีฬา มีจรรยามารยาทงดงาม พวกเรารวมใจสามัคคี สถาบันนี้ให้ชื่อก้องทั่วเขตขาม ส่งเสริมสร้างสรรค์ผลงาน วิชาการกิจกรรมให้ก้าวไกล ขาวแดงเป็นศักดิ์ศรีมีสง่า รวมรักษาศาสตร์กษัตริย์ชาติไทย สงเปลือยวิทยายนเกริกไกร เรารักในสถาบันแห่งนี้ โรงเรียนสงเปลือย วิทยายน มันฝึกฝนอบรมการศึกษา มีคุณภาพเกียรติศักดิ์เป็นปรัชญา เพื่อพัฒนาชาติไทย
โรงเรียนสงเปลือยวิทยายน ตั้งอยู่ที่หมู่ เก้า บ้านสงเปลือย ตำบลสงเปลือย อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขต สาม เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม วิสัยทัศน์โรงเรียน พัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ มีความรู้สู่มาตรฐาน มีคุณธรรมและพลานามัยดี มีมาตรฐานสากล พุทธสุภาษิตประจำโรงเรียน นตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญประจำโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้เชิดชูประชาธิปไตย พลานามัยดี เทคโนโลยีก้าวไกล อัตลักษณ์โรงเรียน รักสะอาด มีมารยาทงาม เอกลักษณ์โรงเรียน พอเพียงมีวินัย ฝ่ายอาสา บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนิคมจันทร์ช่วย และท่านรองผู้อำนวยการเทียนทองนามธมาศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ชาย สิบห้า คน หญิง สิบเอ็ด คน รวม ยี่สิบหก คน นักเรียนชาย สองร้อยสิบสอง คน นักเรียนหญิง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน รวมทั้งหมด สามร้อยแปดสิบสาม คน โรงเรียนสงเปลือยวิทยายน แบ่งการบริหารออกเป็น สี่ งาน ได้แก่ หนึ่ง ด้านการบริหารงานทั่วไป มีการจัดทำระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ งานเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการดูแลอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม การจัดบรรยากาศภายในอาคารเรียน การจัดห้องเรียน การจัดห้องพิเศษ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน การส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรมและจริยธรรม การส่งเสริมความสามารถด้านดนตรีและกีฬา งานส่งเสริมสุขภาพอนามัย มีการบริการน้ำดื่ม การบริหารจัดการห้องน้ำห้องส้วม และมีสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนและภาคีเครือข่ายทางการศึกษา สอง ด้านการบริหารงานบุคลากร ผู้บริหารสถานศึกษามีคุณภาพ ครูมีคุณภาพ องค์คณะบุคคลมีคุณภาพ นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการ บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล และมีการบริหารจัดการโดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นฐาน สาม ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และมีการนำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนการปฏิบัติการประจำปีลงสู่การปฏิบัติอย่างมีคุณภาพ สี่ ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียน ใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน มีกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างเป็นรูปธรรม พัฒนากระบวนการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง การใช้กระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ กระบวนการนิเทศภายในที่มีประสิทธิภาพและมีการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา จากการบริหารจัดการโรงเรียน ทำให้มีผลงานกิจกรรมและโครงการสำคัญต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนต้นแบบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning สอง รางวัลระดับดีเยี่ยมการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่ดีของโรงเรียน ตามโครงการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาโรงเรียนในสังกัด โดยคณะกรรมการกตปนของเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สี่ รางวัลสถานศึกษาที่มีผลการประเมินระดับดีเด่นด้านสถานศึกษาปลอดภัย ห้า สถานศึกษาได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หก ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ดังนี้ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึง ประถมศึกษาปีที่สาม รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันทักษะ พื้นฐานด้านกีฬามวยสากลสมัครเล่นระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก เจ็ด ผลการแข่งขันกีฬาระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขต สาม ดังนี้ รางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลชายอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และรางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลชายอายุไม่เกิน สิบห้า ปี จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมานั้น ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสงเปลือยวิทยายน มีความมุ่งมั่นมุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ ช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมืองให้ประเทศชาติสงบสุขสืบไป